ถึงหมายเราพี่น้อง เดี๋ยวปิดเสียงมองเลยเนาะมา โอ้ปิดบ่ได้ถึงแล้วครับไม้ เอาเขื่อนยางบ้านขามใต้ อย่างแก้วเลยน้ำโอ้น้ำไหลครับพี่น้องน้ำข้างล่างก็ขึ้นไหล โอ้พี่ไม้เปิดน้ำมาอีกด้วยเนี่ย โอ้คักเลยอ่ะ ฝนก็ตกบัด จัง เดี๋ยวรอชมผลงานครับเดี๋ยวหาหม่องลงเรือกันพี่น้อง ครับพี่น้องนี่เรือสองลำ เหมือนเดิม <laughs> ลำแรก นี่ครับลำที่สองกำลังถอยมาละ บ่แอบ ทางต่อแอบมันได้บ่ ได้บ่ได้อยู่ดอก เร็วเลย เร็วเลย มาเลยมาเลย มามามา หักขวาไป หักขวาหักขวา เลย เลย เออ เออ ชุดเล็กชุดใหญ่ <laughs> จัง ฝนตกแบบโหดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้กว่าที่ได้ลงเรือครับ คุณน่ะ โอ้ลำบาก ยัง ยังโทรศัพท์ผู้ใดอยู่ในรถฉัน เอาไว้หันเตะ ไป
น้ำบ่มาไหลเร็ว
ฮะ
น้ำไหลเร็ว
เรือจะขวด
โอ้เห็นก็ต้องมา เอาแกรถ
เตรียมลงเรือ ไปครับพี่น้องล่องเรือแล้ว <laughs> กลางผมป้อมอยู่ตั้งหลัง นี่นี่นี่ไม้หนึ่ง ไม้ ขามใต้ครับขามใต้ชุมพวง ขามใต้ชุมพวงพี่ไม้โอ้นาเรียนนี่แล้วนี่นาเรียน
เนี่ยจอดนี่เลยแหละต่างรถ รถเนี่ยเนี่ยเลยเลย
นี่แหละครับเอาป้านี่ที่นี่ นี่เอาหัวป้านี่แหละหาด ฮะ เออป้าหัวหาดนี่แหละเนี่ย
หา หาปลากินแรงก่อนเด้อ เออนั่นแหละหาปลากินแรงก่อน
โอ้ น้ำหมุนน้ำลึกนี่นี่หลุมนี่ ไปครับชมบรรยากาศหลังฝนตกครับโอ้ฝนตกหนักเปียกเบิด เปียกอีหลีโอ้เจ้านี่ก็เล่นได้เด้นี่ หยอดเขาปลาเลยนี่แต่ว่าน้ำก็ที่ท่วมเขาวัดพุ่นบ่
โอ้มันมันบ่แม่นฟังซี่
เนี่ย
ฟังมูล
ฝั่งมูลมันเริ่มน้ำมันกินไปเริ่ม
เอา หยอดตรงก่อนมาอีกแล้ว เนี่ย นะ บ่เอาก่อนดิลองมาก่อนเดี๋ยว คุณอะมองหัวมองหัวปลาไหม
ไปอีกไปอีกไปอีกก็ได้ไปอีกก็ได้
เนี่ย เห็นไหม
เอาปลานี่ปะ เออเอาปลาพุ่น
ปลาเนี่ยปลามองมองขาวๆเลย เนี่ยปลูกเนี่ย วัด
เอาเอาปลานี่ละเอา
ปลูกมองกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไม้หาปลาต้มกันพี่น้อง
ปลูกมองขาวเนี่ยเนี่ยปลูกมองเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องกินเขาวันนี้อยู่เขื่อนยาง ขามใต้ครับขามใต้ นี่ครับ ลงเรือครับลงเรือ
หายไปครับ
อ่ากับนายสายเราครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม โอ้ยเมนูเขาก็ต้มปลาก่อนแล้วครับมาหาปลาต้มมาหากินเขา กินเขาก็ต้มปลา เบิ่งฟังครับเบิ่งฟังโอ้ย หมายมหาชน กดตกปรากฏ เบิ่งฟังนี่ครับเบิ่งฟังนี่
ว่าว่า
เบิ่งฟังนี่ว่าไหลไปไหน
หมายถึงพ่อแบบ
เอาอีกว่า
มามาพี่น้องกินเขา
อีกว่า
แซ่บ